ถอดรหัสปรัชญาเจ้าสัวเจริญ คัมภีร์พยัคฆ์ซุ่ม ผู้สร้างอาณาจักรแสนล้าน สวัสดีครับ ในโลกธุรกิจไทยที่เต็มไปด้วยสีสันและข่าวคราว มีบุรุษผู้หนึ่งที่แทบไม่เคยปรากฏตัวต่อหน้าสื่อ และกลับเป็นเจ้าของอาณาจักรธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ และส่งอิทธิพลต่อชีวิตของเราทุกคน ชายผู้นั้นคือ เจ้าสัวเจริญ สิริวัฒนภักดี เขาคือเจ้าของฉายา ราชันแห่งการเทคโอเวอร์หรือ Take Over King และพยัคฆ์ซุ่ม หรือ Crouching Tiger แห่งโลกธุรกิจไทย เส้นทางของเขาเต็มไปด้วยยุทธศาสตร์ที่ลุ่มลึก การเจรจาที่เฉียบขาด และความอดทนที่น่าทึ่ง วันนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปในคัมภีร์ทางความคิดของเขา เราจะไม่ได้มาพูดถึงแค่ความร่ำรวย แต่เราจะมาถอดรหัสปรัชญาสำคัญ ที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักกลยุทธ์ทางธุรกิจที่เก่งกาจที่สุดในยุคของเรา ไปติดตามกันเลยครับ เพื่อที่จะเข้าใจปรัชญาของเจ้าสัวเจริญ เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นครับ เขาเป็นลูกคนที่ 6 จากจำนวนพี่น้อง 11 คน ในครอบครัวชาวจีนแคะที่อพยพมาตั้งรกรากในไทย ชีวิตในวัยเด็กไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาเริ่มต้นจากการเป็นลูกจ้างในร้านค้า เป็นกรรมกร และหาบของขาย จุดเปลี่ยนแรกในชีวิตของเขาเกิดขึ้น เมื่อเขาเริ่มทำธุรกิจจัดส่งสินค้าให้กับโรงงานสุราบางยี่ขัน นี่คือที่ที่เขาได้เรียนรู้เคล็ดวิชาข้อแรก นั่นคือ พลังของความสัมพันธ์ และความไว้วางใจ เขาไม่ได้เป็นแค่ซัพพลายเออร์ แต่เขาสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง เรียนรู้กระบวนการผลิต และสร้างความน่าเชื่อถือ จนได้รับสัมปทานการผลิตสุราในที่สุด บทเรียนจากปฐมบทนี้คือ รากฐานที่มั่นคงที่สุดของธุรกิจ ไม่ใช่เงินทุน แต่คือความน่าเชื่อถือ และสายสัมพันธ์ที่สร้างมาด้วยความอดทน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จะติดตัวเขาไปตลอดเส้นทางธุรกิจ แนวคิดที่ 1 ปรมาจารย์แห่งการเทคโอเวอร์ ศิลปะแห่งการซื้อ จากรากฐานที่มั่นคง เขาก้าวสู่เวทีที่ใหญ่ขึ้น ด้วยแนวคิดที่เป็นลายเซ็น นั่นคือการเทคโอเวอร์ครับ แต่เขาไม่ใช่แค่นักซื้อ แต่เป็นศิลปินในการเข้าซื้อ เขามองเห็นโอกาสในทุกวิกฤต ในขณะที่บริษัทอื่นกำลังอ่อนแอหรือต้องการเงินสด เขาจะเข้าเจรจาด้วยข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธ มหากาพย์การเข้าซื้อกิจการ Fraser and Neave ในสิงคโปร์คือกรณีศึกษาที่ดีที่สุด มันคือสงครามทางธุรกิจที่ใช้เวลายาวนานและซับซ้อน เขาต้องต่อสู้กับกลุ่มทุนอื่น ใช้กลยุทธ์การค่อยๆ เก็บหุ้น และตัดสินใจทุ่มเงินก้อนใหญ่อย่างเด็ดขาดในจังหวะสุดท้าย จนสามารถคว้าอาณาจักรเครื่องดื่มและอสังหาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในอาเซียนมาได้ ปรัชญานี้สอนเราว่า จงอย่ากลัวในสิ่งที่คนส่วนใหญ่กลัว แต่จงมองหาคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในภาวะวิกฤต และเมื่อโอกาสมาถึง ต้องกล้าที่จะทุ่มสุดตัว แนวคิดที่ 2 ปรัชญาพยัคฆ์ซุ่ม ความอดทนคืออาวุธที่อันตรายที่สุด อะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จในการเทคโอเวอร์ครับ คำตอบคือ ความอดทนครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้เจ้าสัวเจริญแตกต่างกับนักธุรกิจคนอื่นๆ เขาคือพยัคฆ์ที่สามารถซุ่มรอเหยื่อได้นานหลายปีโดยไม่ขยับตัว จนกว่าจะถึงจังหวะที่ดีที่สุด ในโลกที่ทุกคนพูดว่า ปลาเร็วกินปลาช้า ปรัชญาของเจ้าสัวเจริญกลับบอกเราว่า ปลาที่อดทนที่สุดต่างหากคือผู้ชนะตัวจริง ความอดทนของเขาไม่ใช่การอยู่นิ่งเฉย แต่เป็นการรอคอยอย่างมีเป้าหมาย หรือ active waiting เขาศึกษาเป้าหมายอย่างละเอียด สร้างสายสัมพันธ์ และรอคอยอย่างใจเย็น จนกระทั่งคู่แข่งอ่อนแรง หรือสถานการณ์เข้าทางเขาอย่างสมบูรณ์ บทเรียนจากพยัคฆ์ตัวนี้คือ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของการรีบร้อนเสมอไป แต่คือการเตรียมตัวให้พร้อม และรู้จักรอคอยจังหวะที่เหมาะสมที่สุด แนวคิดที่ 3 ศิลปะการต่อจิ๊กซอว์ สร้างอาณาจักรที่เกื้อกูลกัน หรือ Synergy บริษัท BJC ผลิตขวดแก้วและกระป๋อง ส่งต่อไปให้ thaibev เพื่อบรรจุเบียร์ช้าง เหล้าแสงโสมและโออิชิ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ถูกส่งไปวางขายที่ห้าง BigC ห้าง BigC ก็ตั้งอยู่บนที่ดิน หรือในอาคารของ TCC Group หรือ AWC พนักงานและลูกค้าก็พักในโรงแรมในเครือ AWC การซื้อกิจการของเจ้าสัวเจริญไม่ใช่การซื้อแบบสเปะสปะ แต่มันคือการต่อจิ๊กซอว์ครั้งใหญ่ เขามองเห็นภาพรวมของอาณาจักรที่ธุรกิจแต่ละส่วน สามารถเกื้อกูลและส่งเสริมกันและกันได้ หรือที่เราเรียกว่า Synergy เขาสร้างระบบนิเวศทางธุรกิจที่เกือบจะครบวงจร ทำให้สามารถควบคุมต้นทุน เพิ่มอำนาจต่อรอง และสร้างรายได้หมุนเวียนอยู่ภายในเครือของตัวเองได้อย่างมหาศาล ทุกการซื้อกิจการจึงไม่ใช่แค่ได้บริษัทใหม่หนึ่งชิ้น แต่มันคือการทำให้จิ๊กซอว์คาบใหญ่แข็งแรงและสมบูรณ์ขึ้น บทเรียนข้อนี้สอนให้เรามองภาพใหญ่และมองหาความเชื่อมโยง เพราะภาพรวมที่สมบูรณ์นั้นมีค่ามากกว่าผลรวมของชิ้นส่วนย่อยๆ แนวคิดที่ 4 เปลี่ยนสนิมให้เป็นทองคำ มองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม อีกหนึ่งพรสวรรค์ที่น่าทึ่งของเจ้าสัวเจริญคือ ความสามารถในการมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม โดยเฉพาะในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เขาเชี่ยวชาญในการซื้อที่ดินเก่า โรงงานเก่า หรืออาคารเก่าในทำเลทอง ที่คนอื่นอาจจะมองว่าเป็นของไม่มีราคา แล้วนำมาพัฒนาใหม่จนกลายเป็นทองคำ เขาไม่เพียงแต่มองว่าที่ดินผืนนี้คืออะไรในปัจจุบัน แต่มองทะลุไปว่ามันจะสามารถเป็นอะไรได้บ้างในอนาคต โครงการวันแบงคอกซึ่งเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย ก็เกิดจากวิสัยทัศน์นี้ คือการเปลี่ยนที่ดินผืนงามใจกลางกรุงเทพให้กลายเป็นเมืองแห่งอนาคตระดับโลก ปรัชญานี้สอนว่าคุณค่าที่แท้จริงมักจะซ่อนอยู่ใต้พื้นผิว จงเรียนรู้ที่จะมองให้ลึกกว่าที่ตาเห็น และจงมีวิสัยทัศน์ที่จะเปลี่ยนสนิมให้เป็นทองคำให้ได้ แนวคิดที่ 5 น้อยคือมาก ปรัชญาการใช้ชีวิตและการทำงานที่เรียบง่าย แม้จะเป็นเจ้าของอาณาจักรแสนล้าน แต่ปรัชญาการใช้ชีวิตของเจ้าสัวเจริญกลับเรียบง่ายและถ่อมตัวอย่างน่าทึ่งครับ เขาเป็นคนพูดน้อย ไม่ชอบออกสื่อ และใช้ชีวิตส่วนตัวอย่างเงียบๆ ความเรียบง่ายนี้สะท้อนมาถึงสไตล์การบริหารงานด้วย เขาเชื่อในการลงมือทำมากกว่าการพูด เขาไม่จำเป็นต้องประกาศแผนการใหญ่โตให้โลกรู้ แต่จะลงมือทำอย่างเงียบๆ และปล่อยให้ผลงานเป็นตัวพูดแทนตัวเอง ความถ่อมตัวนี้ยังทำให้คู่แข่งประเมินเขาต่ำเกินไป และทำให้การเจรจาทางธุรกิจราบรื่นขึ้น เพราะเขาไม่เคยแสดงท่าทีที่คุกคามหรือโอ้อวด บทเรียนนี้สอนว่าความแข็งแรงที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องแสดงออกอย่างก้าวร้าว บางครั้ง ความเงียบและความเรียบง่ายก็คือพลังที่น่าเกรงขามที่สุด อีกด้านหนึ่งของเหรียญ เงาของอาณาจักร แน่นอนครับ เพื่อให้เห็นภาพที่รอบด้าน เราต้องมองอีกด้านหนึ่งของเหรียญด้วย การเติบโตอย่างมหาศาลของอาณาจักร TCC Group และ thaibev ก็มาพร้อมกับคำถามและข้อวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมเช่นกัน โฮสประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือการผูกขาดหรือการมีอำนาจเหนือตลาด นักวิเคราะห์มองว่าการที่กลุ่มทุนขนาดใหญ่ รวบธุรกิจไว้ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำอาจทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยหรือปลาเล็ก อยู่รอดได้ยากขึ้น นอกจากนี้ธุรกิจหลักของเครือซึ่งเกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนทางสังคมเสมอ นี่คือความท้าทายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของทุกปลาใหญ่ในมหาสมุทรธุรกิจ การสร้างการเติบโตขององค์กรไปพร้อมกับการสร้างความสมดุล และประโยชน์ให้กับสังคมโดยรวม คือโจทย์ใหญ่ที่อาณาจักรของเจ้าสัวเจริญและกลุ่มทุนอื่น ๆ ต้องเผชิญต่อไป และนั่นก็คือการเดินทางเข้าไปในโลกแห่งความคิดของเจ้าสัวเจริญ สิริวัฒนภักดี เราได้เห็นปรัชญาที่ลุ่มลึก ตั้งแต่การเป็นปรมาจารย์แห่งการเทคโอเวอร์ ความอดทนดุจพยัคฆ์ซุ่ม ศิลปะการต่อจิ๊กซอว์เพื่อสร้าง synergy การมองเห็นทองคำในสนิม และความเรียบง่ายที่ทรงพลัง เขาคือบทพิสูจน์ว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับเสียงที่ดัง แต่สามารถมาจากความเงียบ ความอดทน และวิสัยทัศน์ที่มองทะลุผ่านกาลเวลา มรดกของเขาไม่ใช่แค่ทรัพย์สินมหาศาล แต่คือคัมภีร์ทางยุทธศาสตร์ที่นักธุรกิจทั่วโลกยังต้องศึกษาต่อไปอีกนาน แล้วสำหรับคุณล่ะครับ แนวคิดไหนของเจ้าสัวเจริญที่คุณคิดว่าทรงพลังที่สุด และสามารถนำมาปรับใช้ได้บ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างสร้างสรรค์ได้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดการวิเคราะห์ที่เข้มข้นในครั้งต่อไป สวัสดีครับ